สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้นำบรรยากาศที่กาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่ามาฝากท่านผู้ชมนะครับเช้าๆนี้ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับของตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่าอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ เป็นตลาดนัดโคกระบือที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดน่านแล้วครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับมีรถของพ่อค้าแม่ค้านายฮ้อยทั้งหลายมาเยอะแยะมากมายครับมาทั้ง หลายทั่วสารทิศนะครับมาจากต่างอำเภอนะครับ ก็มาเจอกันอาทิตย์ละครั้งครับ1วันนะครับบรรยากาศสถานที่กว้างขวางครับ นายฮ้อยพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะแบบนี้ครับก็บรรทุกมา เจ้าละ2ตัว3ตัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพ่อค้ารายย่อย มาถึงก็เจอควายเลยครับท่านผู้ชมครับ ควายตัวนี้สวยมากเลยครับท่านผู้ชม มาจาก ขุนสถานอำเภอนาน้อยนะครับพี่น้องบนดอยนะครับเขาก็เลี้ยงควายนำควายมาขายครับ เปิดที่ 35,500 บาทครับท่านผู้ชมครับวัวเพศควายเพศผู้ครับ ตอนนี้ก็มีการต่อรองกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับ ควายเพศผู้ มาจากขุนสถานอำเภอนาน้อยครับ 35,500 บาทนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมก็จะเจอวัวนะครับ ที่มาก่อนก็เลือกที่ผูกที่มัดก่อนนะครับ ชาโลเล่ก็มีนะครับ เป็นวัว สวยๆครับท่านผู้ชม ควายก็มีคู่นี้ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท ก็มีการต่อรองกันอยู่นะครับ ร้องในราคา 65,000 บาทแต่ไม่รู้ว่าจะปิดที่เท่าไหร่นะครับเป็นวัวเพศผู้เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ มีทั้งวัวทั้งควายครับในพื้นที่นะครับวัวแม่โครงๆแบบนี้ก็มีนะครับ เล่ใหญ่ๆเหมาะสำหรับนำไปขุนก็มีนะครับ ราคาก็ 40,000 นิดๆนะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ยังน้อยๆนะครับมากันน้อยๆอยู่ ก็ใครมาเขาก็จะนำมาผูกมามัดนะครับว่างตรงไหนก็ผูกตรงนั้นครับบริเวณ คอกกลางนะครับเขาเรียกว่าคอกกลาง ว่างตรงไหนก็ผูกตรงนั้นนะครับโดยมากพ่อค้า แม่ค้าเขาก็จะรู้จุดเดิมของเขานะครับ แต่ก็ไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องผูกมัดไว้ตรงไหนนะครับวัวเพศผู้แบบนี้ก็มีนะครับเป็นวัวคู่ล้อครับคู่นี้ จะขายในราคา 10,000 บาท 110,000 บาทว่าอย่างนั้นนะครับ วัวคู่ล้อก็คือวัวเทียมเกวียนนี่แหละครับ เข้าคู่กันได้พอดีนะครับ ที่เขาจะขายในราคา 110,000 บาทนะครับ วัวคู่ล้ออันนี้เป็นวัวแม่แยกลูกมาครับท่านผู้ชมครับ วัวแม่แยกลูกนะครับไม่ได้ถามราคาหาเจ้าของเขาไม่เจอครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ราคาก็ ต้องมาต่อมาลองมาสอบมาถามกันเองนะครับโดยมากถ้าเช้าๆมาเขาก็มาผูกมามัดไว้แล้วก็เขาก็จะเดินหา เดินสำรวจเดินเช็คราคาวัวของเจ้าอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวัวแยกลูกนะครับ มีหลากหลายครับท่านผู้ชมวัวไทยก็มีครับ วัวเพศผู้วัวไทยแบบนี้นะครับ ก็ราคาประมาณ 30,000 นี่แหละครับ เช้าๆก็ยังไม่รู้ราคานะครับหาเจ้าของเขาไม่เจอครับท่านผู้ชม เมื่อมาถึงนะครับพ่อค้าที่เขามีคอกประจำเขาก็ จะ นำวัวมาลงตรงคอกประจำของเขานะครับก็มีค่าใช้จ่ายรายปีเขาก็จ่ายรายปีนะครับ อันนี้คอกประจำของพ่อเลี้ยงนะครับ พ่อเลี้ยงเกลียงว่าอย่างนั้นนะครับ พ่อเลี้ยงเอสมั้งครับ แบบนี้นะครับเขามีคอกประจำนะครับก็มี สำหรับใครที่ไม่มีคอกประจำก็นำไปผูกไปมัดไว้ตรงคอกกลางนะครับ ใครที่มีคอกประจำเขาก็จะนำมาลงไว้แบบนี้แหละครับ นำรถมาจอดเทียบท่าเลยแล้วก็ ขนวัวลงไปจูงวัวลงไปนะครับ มีควายที่น่าสนใจครับ ควายตัวนี้นะครับในราคา 18,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ 30,000 กว่าบาทครับ 35,000 บาทครับท่านผู้ชม ควายเพศผู้นะครับหน้าตาดีนะครับสวย <laughs> ตัวนี้ 18,000 บาทครับ 18,000 บาทเป็น ควายน้อยนะครับอายุน่าจะประมาณสัก 7 เดือน 8 เดือนนะครับส่วนตัวนี้ก็น่าจะขวบกว่าๆนะครับ มีหลากหลายครับท่านผู้ชม นี่พ่อเลี้ยงเขาก็มีคอกประจำนะครับเขาก็นำมาลงไว้อันนี้ก็ 20,000 นิดๆครับ 20,000 นิดๆตัวละประมาณ 20,000 กว่าบาท ราคาก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับเนี่ยครับพ่อค้าในฮ้อยก็จะเป็นรถกระบะกันนะครับ นำมา ลงนะครับแล้วก็นำไปผูกไว้ตรง ถ้าใครที่มีคอกประจำก็จะลงคอกประจำใครที่ไม่มีคอกประจำก็นำไป ลงที่ คอกกลางนะครับบรรยากาศเช้าๆก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมวัวก็หลากหลายดีครับมีหลากหลายนะครับมาตลาดวัวต้องเดินดูก่อนนะ <laughs> ต้องเดินสำรวจนะตัวนี้ก็ นำมาขายนะครับ ตัวนี้ 70,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นวัวที่สามารถนำไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ขุนได้ เป็นพ่อพันธุ์ได้ขุนได้นะครับ สายๆนะครับตอนนี้ 7:30 แล้วก็เริ่มทยอยมากันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คนละตัว2ตัวนะครับ ควายเยอะครับท่านผู้ชมวันนี้ ควายเยอะมาก อันนี้ก็เป็นคอกของพ่อเลี้ยงจิตนะครับที่ท่านมีคอกประจำ ท่านก็จะ นำมาลงคอกประจำนะครับ ควายเยอะนะครับมีหลากหลายราคาครับต้องมาสำรวจตรวจกันดูนะครับ วัวก็มานะครับ มีทั้งวัวพ่อพันธุ์วัวขุนวัว สารพัดวัวครับท่านผู้ชม บรรยากาศเพราะว่า ตอนนี้เกษตรกรหรือพ่อค้า แม่ค้าเริ่มนำวัวออกมาขายแล้วนะครับเพราะว่าตลาดเปิดมา2 นัด 3 นัดแล้วนะครับมาใหม่ครับตัวนี้ ของท่านผู้ใหญ่สังเวียนบ้านฝางนะครับ 10,000 เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมคิดว่าเท่าไหร่ วัวตัวนี้นะครับ 15,000 บาทนะ 15,000 บาทโอ้ย มาแล้วมาแล้วสวยๆตอนแรกผมนึกว่าเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แต่จริงๆเขาก็เคยเป็นพ่อพันธุ์มาก่อนนะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ปลดประจำการ วัวที่ปลดประจำการก็ ที่เดียวที่เขาจะไปก็คือที่ไหนครับ นะครับที่นั่นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นวัวแก่แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับก็ นำมาให้พ่อค้านะครับนายฮ้อยเขียงวัวนะครับหรือนำไปขุนอย่างเงี้ยนะครับ พี่เขาก็ นำมานะครับจริงโอ้โหสวยยาวใหญ่นะครับสีทองด้วยนะครับ ไม่ได้สนตะพายด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้สวยมากนะครับ เปิดที่ราคา 80,000 กว่านะครับ คร่าวๆ 85,000 นะครับแต่ว่าตอนนี้พ่อค้า นายฮ้อยเขาก็ กำลังต่อรองกันอยู่นะครับ 85,000 บาทครับท่านผู้ชม สีเหลืองทองเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นพ่อพันธุ์นี่เหมาะเลยนะครับแต่ว่าอายุเยอะก็ปลดประจำการไปโอ้สวยครับตัวนี้สวยมากครับ นี่เป็นวัวของเจ้าของตลาดนะครับ มีหลากหลายราคาครับท่านผู้ชม มีหลากหลายราคาอย่าง ตัวนี้อ้าวหูยต้องรีบมาถ่ายเลยครับ ตัวนี้ วัวของพ่อเลี้ยงโลดนะครับของเสี่ยวิโรจน์บ้านนาเคียนนะครับ นำมาขายในราคา 60,000 นิดๆนะครับ ราคาร้องที่ 62,000 63,000 นะครับแต่ว่าราคาขายจริงก็ ปิดไปแล้วนะครับมีการต่อรองกันนิดหน่อยนะครับก็ได้ขายครับเป็นควายเผือกนะครับควายเผือกควายปอนควายดอนนี่แหละ <laughs> ครับสวยมากเลยครับโอ้โหวัวเพศควายเพศผู้ครับเหมาะที่จะนำไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับก็ปิดไปในราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจครับแต่ว่าราคาร้อง 60,000 กว่า นี่วัวของพี่ทวี เป็นวัวชาโลเล่ลูกผสมครับเป็นวัวสาวใหญ่แล้วใกล้ผสมแล้วนะครับ เปิดที่ราคา 35,000 บาทครับท่านผู้ชม 35,000 บาทตัวนี้ก็ 35,000 บาทเหมือนกันเป็นบราหมันลูกผสมนะครับเป็นวัวของพี่ทวี นายฮ้อยที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี 35,000 บาทครับคู่นี้นะครับเป็นบราหมันลูกผสมนะครับคู่นี้เป็นลูกของมันนะครับ 25,000 บาทนะครับ คู่นี้ 25,000 บาทครับท่านผู้ชม เป็นของพี่ทวีเช่นเดียวกันครับ 25,000 บาท ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นๆกันนะครับขายไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยออกนะครับบางทีเนี่ยได้กำไรเล็กๆน้อยๆเขาก็ขายแล้วครับ บางทียอมขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดไม่ค่อยเข้านะครับ ตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกครับ 60,000 กว่า 60,000 กว่าบาทครับเป็นชาโลเล่ลูกผสมนะครับหัวโล้นธรรมชาติครับ หัวโล้นธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็มีการ ต่อรองกันอยู่นะครับ คนที่จะซื้อวัวก็ต้อง มาจูงมา ลากนะครับพาเขาเดินดูนะครับต้องเช็คต้องตรวจต้องสอบดูนะครับว่ามีตำหนิหรือเปล่านะครับซื้อวัวต้อง เลือกต้องใจเย็นๆครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมีปัญหาก็ จะได้ แก้ไขหรือ ต้องดูให้ชัดเจนนะครับจะได้ไม่มีปัญหา ซื้อไปแล้ววัวมีปัญหามันจะมีปัญหาครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ลูกของเขาครับเป็น ลูกผสมนะครับเพศเมียครับคู่นี้เปิดที่ 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาทว่าอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นๆกันนะครับวัวขายยากนะครับพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยเข้ามานะครับค่าน้ำมันก็แพงแสนจะแพงครับท่านผู้ชม เดินทางมาขายวัวแต่ละนัดนะครับมีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำมูกน้ำมันก็แพงแสนจะแพงนะครับ ท่านผู้ชมครับคู่นี้ครับ 120,000 บาทชาโลเล่ ท้องผสมเทียมตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งยังท้องว่างครับ ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ มีวัวหลากหลายให้เลือกให้ชมนะครับ ช่วงนี้ สถานการณ์ก็ ตึงๆนะครับ ซื้อไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยออกครับท่านผู้ชมครับ น้ำมันก็แพงค่าแรงก็ถูกโอ้ยวิถีนายฮอย ครับก็นำบรรยากาศนะครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่าโดยอาจารย์หนานต่อย <laughs> มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ทั้งบรรยากาศแล้วก็ราคาวัวที่สอบถามมาได้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สถานการณ์ราคาวัวในพื้นที่ของแต่ละท่านเป็นยังไงแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันกันครับท่านผู้ชมครับไอ้นี่คือสถานการณ์ราคาวัวและบรรยากาศการซื้อขาย ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่านะครับ ในพื้นที่จังหวัดน่านนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ ไว้พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับผม